วิธีการเรียนการศึกษานี้สำคัญที่สุด ที่อาจารย์บุษกรเล่าว่าจะต้องอ่านหนังสือมากๆเนี่ย ที่ อ่านหนังสือภาษาไทยอย่างเดียวไม่พอต้องมีภาษาต่างประเทศด้วยก็ตอนนี้ก็ยัง พยายาม อยู่จนทุกวันนี้ถึงแม้จะอายุมากแล้วก็ ยังต้องอ่านอยู่ แต่ว่าอาจจะอ่านช้าลงเพราะตาไม่ดี ก็ ก็ยังยังทำอยู่เรื่องพวกนี้ก็มีประโยชน์ที่เป็นการศึกษา ตลอดชีวิตทีนี้แต่ก่อนนี้ก็พูดถึงเรื่องการศึกษาตลอดชีวิตก็ยังไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงมามาถึงตอนนี้ สอนมา สี่สิบปีเนี่ย เรื่องการศึกษาตลอดชีวิตก็ยังก็กลับกลายเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าการที่จะอยู่ต่อหรือว่าตอนนี้ยังยังพอไหว เทอมหน้าก็น่าจะมานะ ก็มามามาต่อและการที่ว่าถ้าถ้าจะสอนได้บรรยายได้เราต้องมีอะไรดีๆใหม่ๆมาให้เขาก็ต้อง ได้จากการ อ่านจากการฟังวิทยุจากการดูทีวีหรือไปเห็นของจริง ก็ไม่ก็ถ้า ไม่มีโอกาสที่จะมีพวกนี้ได้แล้วก็ก็คงจะต้องเลิก ก็ก็ คิดว่าตอนนี้คิดว่ายัง ยังมี มีอะไรๆที่ยังพอจะมาเล่าได้ก็ ปีหน้าก็น่าน่าจะยังได้
ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับศิษย์เก่าและนักเรียนนายร้อยร้องเพลงทูลกระหม่อมอาจารย์และเพลงรั้วแดงกำแพงเหลืองถวายและมีกิจกรรมเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตลอดระยะเวลาสี่ทศวรรษสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสอนวิชาประวัติศาสตร์ให้นักเรียนนายร้อยได้เข้าใจเข้าถึงพัฒนาและเป็นรูปธรรมทรงมุ่งพัฒนานักเรียนนายร้อยซึ่งจะเป็นทหารสัญญาบัตรหลักในอนาคตให้รอบรู้ทางด้านวิชาการและการพัฒนาทรงสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้านบทบาทและหน้าที่ของทหารกับการพัฒนาประเทศ ทหารไม่ได้มีหน้าที่เพียงป้องกันศึกสงครามและบำบัดทุกข์เท่านั้นแต่ต้องบำรุงสุขให้เพื่อนร่วมชาติด้วย